สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แพรวพราวเคลื่อนไหวแล้ว หลังญาติออกมาแชทแฉเธอนั่นแหละเป็นฝ่ายนอกใจฉะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จากกรณีที่กลายเป็นประเด็นเดือดกันขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อญาติฝั่งแพรวพราวแทงที่ชื่อ Facebook คุณยายนาริตะ ได้ออกมาโพสต์ฟาดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่ำๆไม่รู้บุญคุณคน เคยมาอยู่มาอาศัยนอนยังไม่สำนึกลั่นจะเลิกยุ่งกับนาริตะและโตเกียว เลิกทำดีกับคนแบบนี้ แถมยังบอกอีกด้วยว่า มานอนบ้านก็ซักให้กางเกงใน ยังไม่สำนึกบุญคุณ ต่อมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็ได้ออกมาโพสต์ตอบมาว่า อย่ามาเว้านั้นนี่กูเด้อแต่เงินหามานำกันจำนวนมากกว่า100 ล้านบาท กูกระโบได้จากบาท กูสูญแล้วเด้นี่ว่าจะบอกเว้าแล้วเด้นี่ หรือสูจะขายที่มาแบ่งกู คุณยายนาริตะ อีกทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังได้ท้าว่า เชิญพี่หนุ่มกรรชัย มาพาไปโหนกระแสหน่อยครับ ล่าสุด เพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าวแม่ทุกสถานบันเทิง ได้ออกมาระบุว่า ยายนาริตะปิดเฟซเวลา 2:45 นาทีแฉคนยังไงให้เข้าฝั่งตัวเองยอมรับในแชทว่า แพรวพราวแสงทองนอกใจด้วยตัวเอง แถมทวงบุญคุณช่ำๆตั้งแต่ไปนอนบ้านยันซักกางเกงใน ปรบมือให้เขาหน่อยค่ะ ต่อมาหากเข้าไปส่องที่ Facebook ส่วนตัวของแพรวพราวนั้น พบว่ายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าว มีเพียงโพสต์ที่โพสต์ภาพของตนเอง พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า ทุกข์ได้ เศร้าได้ แต่อย่านาน ก็คงต้องมาติดตามกันต่อไปว่า เรื่องราวดังกล่าวจะจบลงอย่างไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ